ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มารีวิวนะครับผม Rasmus Højlund นะฮะของแมนยูติดฟีเจอร์เขียวครั้งแรกด้วยนะ นะฮะ โอเคกองหน้า เก้าเจ็ด เท้าซ้ายเหรอ เฮ้ยยี่สิบปีเหรอ ถามจริง ฮอยลุนยี่สิบปีเหรอ เฮ้ย เฮ้ย แล้วรุ่งพุ่งกระฉุดเลยดิ ยี่สิบปีเหรอ ผมก็เรียกว่าแบบ ยี่ห้ายี่หกยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนั้นนะยี่สิบปี โอ้โห ดาวรุ่งพุ่งกระฉูด นะ goal poacher นะฮะ เกมรุกแปดสี่ ball control เจ็ดแปด เลี้ยงบอลเจ็ดแปด แล้วบอลกับตัวเจ็ดหกส่งสั้นเจ็ดสิบเอ็ด จบสกอร์แปดแปด เอ้ยเอ้ยถูกแล้วจบสกอร์แปดแปด ถือว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะ ลูกโหม่งเจ็ดห้า อ่า aggression แปดสี่ดุดัน speed เก้าสอง speed ต้นเก้าสิบเอ็ดพลังงานยิงเก้าสิบเอ็ดอื้อหือ speed ดีนะฮะแข็งแกร่งแปดเจ็ด stamina แปดสิบ นะฮะผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าฮอยลุนอายุยี่สิบปี ไม่เคยไม่เคยแบบดูประวัติเลยนะคิดว่าแบบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบปีอื้อหือ skill อะ skill มี chop turn มีปั่นโค้ง มีชิปบอล มียิงลูกฮุก ยิงท่ายาก มีเอ่อไล่บอล แล้วก็ ยิงแล้วไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียว เออว่ะ skill ยิงไม่หมดเลยว่ะ skill ยิงหมดเลยนะฮอยลุนยี่สิบปีเท่านั้นนะเก้าเจ็ดกองหน้า โอ้โหยังผมว่ายังไปได้อีกไกลนะ ถ้าถ้าฟอร์มดีๆ อาจจะขึ้นแบบเก้าแปดเก้าเก้าได้เลยนะฮอยลุนโอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะฮะ ไป โอเคครับผม
The opening day of the competition accompanied by all the regular hope and expectation.
เกมแรกสำหรับฮอยลุน นะฮะ ดูซิว่าจะโอเคหรือเปล่า
The entrants start together on the same line.
แต่ส่วนตัวมองว่าน่าจะเล่นไม่ ยาก นะ มีความเร็ว
Everybody has nothing.
ยิงค่อนข้างโอเค น่าจะเล่นไม่ ยาก
Previous editions of this competition have provided so much drama down the years,
นะครับผมแต่ก็ เป็นบางคน นะจริง สไตล์เดียวกัน
so much romance as well.
ทรง step คล้ายๆกัน แต่เล่นยากมัน
This year's vintage will no doubt do the same.
อารมณ์แบบ ไม่เหมือนกันอะ แต่ละคนไม่เหมือนกันจริง
You can sense that extra lives up to billing.
นะ ที่ปัปเป้ฮะ กระชากไปสวย ไปฮะฮอยลุน
Such scenes here, a sea of team colours, songs ringing down from the stands.
ขอจ่ายได้ไหม จ่ายได้ล้ำหน้าหรือเปล่า ไอ้ไม่ล้ำแต่อ่ะยังได้ อยู่
The tone is set
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
for the ninety minutes ahead.
ไปวนวนไปรอบหนึ่งเปิดเข้าในไม่ถึงฮะ แม่
De Bruyne.
ที่ฮอยลุนนะผมพลิกเปิดออกข้างสวยๆ
Oh, good spread.
ถึงไหมเบค แฮมไม่ถึง
No joy this time.
เรียบร้อยฮะ มาที่ฮอยลุน ออกข้างมา จ่ายโอเคอยู่นะ
Mbappe!
นะจ่ายโอเคอยู่
Mbappe.
ที่คานเชโลคานเชโล แทงมาโอ้โหจ่ายไม่สวยฮอยลุนวิ่งทำทางถือว่าโอเคแล้วแต่จ่ายมาไม่สวยเบคแฮมฮะเอ้ยเบคแฮมฮอยลุน
It's a pretty loose pass. Nesta.
ออกไปให้เบคแฮม
Played out towards the right wing.
ไป เข้าในรอได้ไหมได้ไหม
That's good play.
ได้เปิดไหม วนไปหนึ่งสองสามที โอ้โห
Interesting ball.
แหมจ่ายกันไม่ค่อยดีในเกมนี้นะพลาดกันเยอะเหลือเกินนะครับผม ร้อยฮะ ออกข้าง ออกข้างไม่มีใครเติมเลยเว้ย เออไม่ค่อยมีคนเติม มาฮะเดิมรอยอีกที
And it's De Bruyne.
ฮอยลุนฝากฝากแล้ว
Deep into stoppage time.
จะคืนไม่ได้ฮะ โอเคจบเกมครึ่งแรก แม่โดนไปก่อนนะฮะ
He's blown his
เกมครึ่งแรกคือถือว่า
half-time. So there we are, half-time.
ยังไม่ค่อย
Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game,
โชว์ผล งานได้สักเท่าไหร่ นะจังหวะได้บอลค่อนข้างน้อยแต่ จ่ายบอลถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่
most importantly, there has been just one telling moment.
จ่ายบอลไม่ได้ แย่แต่หาช่อง ในวิ่งหาช่องเนี่ยผมว่า
It's still very tight here.
ยังไม่สุดเท่า ไหร่
The game still up for grabs.
นะยังไม่สุดเท่าไหร่ โอกาสเปิดเอ้ยโอกาสยิง
And the half-time score,
ยัง ไม่มีนะครับโอกาสยิงยัง ไม่มี
one nil.
นะ
Getting better and better.
ฮอยลุนนะผม ทันเปล่า ไม่ทันว่ะ ไม่ทันว่ะที่เบคแฮมอะไป
That looks without reply. It's two nil.
ไปเบคแฮม
Well, at one nil, this contest was still nicely poised, but now that he's got the two...
มีเพื่อน ประคองคานเช โลเปิดเข้าในฮอยลุนขึ้นมงเดี๋ยว
De Bruyne!
เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมมันมงกับไม่มันมงกลับหลังอะ
That is decidedly lacking. That's an example of the sixth sense of opportunism that many of
เฮ้ยไม่ใช่แหละ ผมกด ผมกดยิงนะเว้ย ทำไมมันมงกลับหลังทำไมมันไม่มงเข้าโก
his ilk show. Masterful anticipation.
แปลกๆแหละ แปลกๆแหละฮอยลุนนะ อยากให้เพื่อนได้ยิงอย่างเงี้ยเหรอ
Beckham.
บอกเคมอะ
Passing is crisp and sharp.
ไม่ถึงไม่ถึงโดนดัก ดักได้คืนนะ ออกข้างมาก็ไม่ได้อีกนะฮะฮอยลุน
And that interception was build up this, plenty of really nice passing.
ออกข้าง นะยังไม่ได้ว่ะเกมนี้ถือว่าเล่นไม่ออกเหมือนกันนะ
Oh, that's beautifully weighted.
เกมนี้ถือว่าเล่นไม่ออกเหมือนกันช่วงเกมครึ่งแรกนะฮะ
And he's onside.
เอาปั๊มมาได้ปั๊มมาได้ ฮอยลุนวิ่งมาอย่างนี้
He's through, now is he in?
ไปได้ยิงโอ้โหกว่าจะได้ กว่าจะได้นะครับผมโอ้โหถือว่า
He is away!
ลูกนี้หาช่องวิ่งค่อนข้างโอเคอยู่
The launch of a brand new hero.
แล้วก็ได้ยิงนะครับผมโอเค
Well, we've seen the hunger to win feet.
ได้มาหนึ่ง ไปให้ฮอยลุนฮะคืน
And it's Marquinhos.
แหมตึงเหลือเกินพลิกตัวไม่ได้
Against this opponent.
มาฮอยลุนฮะ เปิดออกข้าง
Well, that was a period of possession which carried just about no threat at all.
เปิดไม่ดีเท่า ไหร่เอาจริง เปิดไม่ค่อยโอเคสำหรับกองหน้านะ นะ เปิดไม่ค่อยโอเคเปิดไม่ค่อยโอเค
Cristiano Ronaldo. Messi looking to get on the end of this.
เบิร์กเคมะไป
He's left his man.
ไปโอ้โหจะเปิดได้ปะเนี่ย เปิดไม่ได้ออกโอเค
Bergkamp.
พอได้ทุ่มอยู่ พอได้ทุ่มอยู่ มา มาให้เบค
Beckham.
แฮม โค้งๆขึ้นมง <laughs> ไม่เข้า นะอูน่าเสียดาย
Well, he got rid because he was under.
มาที่ฮอยลุนได้ไหมถึงไหมไม่ถึงโอเค
De Bruyne.
จบเกมนะครับผมเกมนี้ถือว่าเล่นถือว่าเล่นไม่ออกว่ะเอาจริงนะ
Seen enough.
ถือว่าเล่นไม่ออก ข้อดีข้อเสียก็
Defeat, but it matters little.
ค่อนข้างชัดเจนผมว่า
It is a campaign already won.
นะที่ เห็นจะชัดคือ หาหาช่องเนี่ย
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
หาช่องไม่ได้ดี สักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้
Manchester United won't be overly upset, Peter, I don't think, because they were always in a, a good position to achieve what they came to do, and they've done just that.
แย่ นะครับผมไม่ได้ แย่ นะแต่ ส่วนตัวเนี่ยชอบให้ให้แบบให้กองหน้าพักแล้วก็เปิดออก ข้างไง นะแต่ฮอยลุนเนี่ย
I think they'll be happy to
ตรง นี้อาจจะยังไม่ได้ดีคือเปิดออก
take this one on the chin, as long as they come back and produce the goods
ข้างเนี่ยถือว่า ยังไม่ค่อยโอเค สำหรับส่วนตัวนะ ส่วนตัวถ้าถ้าเรื่องยิงก็ก็ก็ได้อยู่ก็ยิง
next time round.
เข้า
That's where we have to end it.
นะโอกาสก็ ไม่ได้เปลือง
From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin,
นะได้ไปเจ็ดในเกมนี้ โอกาสก็ไม่ได้เปลือง
a very good evening to you all.
นะครับผม โอกาสยิงนิดคือ แหมแต่หลายๆอย่างมันก็ มันก็ไม่ได้แบบ perfect ไงนะมันไม่ได้ perfect ตามอูออครับผมเก้าเจ็ดผมว่าประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะประมาณนี้ถือว่าโอเค โอกาสยิงความเร็วเออแต่ความเร็วผมว่า ถือว่ามันไม่ได้เร็วเนี่ย มันโหม่งเดี๋ยวนะผมไม่เข้าใจว่ะทำไมมันโหม่งออกมาอย่างนั้นนะนะฮะลูกนี้ปั๊มกว่าจะได้วิ่งวิ่งฉีกมาโอเคตรงนี้คือวิ่งฉีกมาโอเคเลยแล้วก็ความเร็วผมว่ายังถ้าเทียบกับ stat stat มันก็เก้าสิบกว่านะ stat มันเก้าสิบความเร็วจริงๆมันเหมือนมันจะไม่ถึงว่ะ จริงๆความเร็วจริงๆมันเหมือนจะไม่ถึงนะครับผมที่ที่ที่เล่นมาอาจจะเป็นเพราะว่าเลี้ยงบอลไม่ได้ดีด้วยก็ได้นะครับผมเลี้ยงบอลไม่ได้ดีมันก็เลยแบบดูช้านะแต่เรื่องยิงเนี่ยผมว่าโอเคโอกาสยิงเกมนี้หนึ่งครั้งก็ถือว่าเข้าเลยก็ถือว่าโอเคนะแต่ก็ถือว่ายังยังไม่พอใจในเกมนี้นะยังรู้สึกว่ายังยังเล่นยากอยู่นะไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะโอเค
Hello and welcome for the first time this season to everybody around the world.
เกมที่ สองนะฮอย ลุนเกมแรกถือว่า ถามว่าโอเคไหม
We have for you a clash of two teams
เรื่อง ยิงผมโอเคนะคือยิงค่อนข้างที่จะ ดี
with very similar intentions.
ยิงดีนะครับผม
A statement win at the expense of the other would be the ideal scenario for both.
ยิงดี แต่ ก็ อะไรหลายอย่างมันอาจจะแบบ ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่
A flying start is certainly required.
นะฮะมา ต่อเกม ปรับมาได้ฝากวิ่งวิ่งน่าจะหลุด
Really is quite a sight to behold this. It
แหมจังหวะ นี้
feels like a big game, it looks like a big game.
ถือว่ายิงยากเพราะ ว่า ถ้ายิงเลยเหรอยิงเลย ก็ได้แต่ไม่ยิง
Mind you, they all do at this ground.
ยิงเลยก็ได้โอ้โห
There's the shot! It's scored!
เรื่องยิงผมว่ายอมว่ายอมว่า ยิงอ่ะดีจริง
Once more, it's him,
นะ
and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible.
เรื่องยิงอ่ะยิงดีจริง ตั้งแต่เกม แรกคือ ไม่เปลืองอ่ะใช้การไม่เปลือง
And that really is so, so impressive.
นะครับผมเรื่องยิงยิงดีจริงแต่ แต่อาจจะเรื่องการจ่ายบอลนะครับผมหาช่องเนี้ย อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ถ้าได้
They have what they wanted,
ยิงอ่ะโอ้โหบอกเลยว่า
the first breakthrough. Well, that goal has got the whole stadium rocking here, and this is a Torres!
คือ เพิ่งคือ พอใจอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่เข้าบอลที่ฮอยลุนฮอยลุนถึงก่อนไหมไม่ถึงว่ะลุนนะฝากเอ้ามาอย่างนี้
And they can counter here.
ให้เพื่อนโอ้โหสวย
That looks a decent ball.
สวยเดอบรอยเดอบรอยเดอบ
It's De Bruyne.
รอย
He is through here.
เนียมๆโอ้โหฮอยลุน
And
เอ้า
Beckham!
มาจบที่เบคแฮมว่ะ
Wonderful! What a goal!
เออ เดี๋ยวนะฮอยลุ น
He's got himself an absolute peach.
โอ้โหแทบจะถวายพานแล้ว เดอบรอยเป็นคนจ่ายแต่โอ้โหลูกนี้
Top nine through butter.
เบคแฮมมันยิงเข้าได้ยัง
They have done it again.
ไงวะลอดขาเข้าไปเลยนะแต่ฮอย ลุน
It looked as though it'd gone too wide.
กูเพิ่งชมเมื่อ กี้เองว่ายิง
He wasn't having that though, and somehow he found the angle.
ดี แม่จะจ่อมาขาไม่ถึง
Listen, no one was expecting a shot from there.
นะ โอ้ยอมยอม
That's quite outrageous.
อาจจะอาจจะไม่ถึงจริงก็ได้วะอาจจะเดอบรอยอาจจะจ่ายไม่ดีก็ได้
Manchester United, A situation they'll want to capitalise on now.
นะ เอาที่ฮอยลุนนะ เปิดออกข้างโอเค เปิดสวยแล้ว เปิดสวยแล้วไปไม่ได้
Okay.
ฮอยลุนฮะเปิดออกข้างโอเค
Oh, good spread.
โอเคเริ่มดีขึ้นมาหน่อย
Footballing width usually identifies with running room and
เบคแฮม เปิดเข้า ใน สวยๆโอเค ยิงได้มงดีมาแล้วว่ะ เกมนี้คือน่าจะเป็นร่างทองของฮอยลุนว่ะ เกมแรกเนี่ย
They simply do not know what has hit them.
ตึงๆ เล่นไม่ออก นะฮะแต่แต่มียิงได้ แต่เกมนี้รู้สึก ว่า
Terrific header. He met that with aplomb.
อ่า อะไรหลายอย่างมันก็เข้า ทางฮอยลุนนะนะ
Well, I don't think he could have asked for a better ball in there, Peter.
นะครับผม ยิงไปสาม แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
All he had to do was...
ยิงไปสองดินะครับผม ยิงไปสองอีก อีกลูกหนึ่งสไลด์ไม่เข้า
So the manager could take a change for the first time in the game here.
นะสไลด์ไม่เข้า โอเค
A case now of complete control.
แต่ยิง คมถือว่ายิงคมพอสมควร นะ ไป
Hernandez.
ฮอยลุนนะ ขึ้นโมงเอ้ยเหมือนจะถึงเหมือนจะได้เอาได้ด้วย ได้ด้วย
Bergkamp.
แหมคนเยอะเหลือเกินปั๊มมา ได้
And it's been taken straight back.
เอาข้างไม่ถึงอีก โอ้โหคลุกคลิกกันอยู่หน้า หน้าฝั่งคู่ต่อสู้นะฮะ
Camavinga. Mohamed Salah, uh, who does have an assist to his name.
มาทีตี โอฮะ ฮอยลุน สั้นๆได้ไหมไม่ได้ เบคแฮมคนเดียวเลยว่ะ คนเดียวเลยว่ะ
And it's Bergkamp.
ไปดีเบคแฮมคนเดียว
It could be in here.
เบคแฮมคนเดียว
Beckham. That is lovely.
เรากลับมาก่อน เรากลับมาก่อนแล้วก็โค้งๆเข้าไปเรียบร้อยอีกแล้วว่ะ
No mistake.
ที่ฮอยลุนไม่ของจริงว่ะจริงโมงไม่โคตรดีเลยอะ
A quite incredible spell.
นะรู้สึกว่าโมงโมงดีมากเลยว่ะฮอยลุน นะฮะไอ้เกมนี้คือคือสุดจังวะ
Yeah, I'd call that transition with bite. They won it back
แต่เกมนี้เนี่ย ไม่ได้เน้นแบบจ่ายบอลเยอะเน้นเน้นรอยิงเนี่ยแต่เกมแรกเนี่ย
and built hard.
เน้นจ่ายบอลเน้นออก
Things looking so easy, almost too easy here.
ข้างอะไรเงี้ย นะ แต่เกมนี้เน้นรอยิงว่ะแล้วยิงดีด้วยนะ
Now it's Mohamed Shot at goal!
นะ อุ้ยเชี่ยไม่เข้าน่าจะโดน
Another time!
นะเดิมรอย ฮะ
Great poaching positions.
ฮอยลุนวิ่ง
How quick-minded was that?
วิ่ง วิ่งแหมอย่างที่บอกคือความเร็วมันเหมือนจะ
They're still trying to make a game of this.
เหมือนจะ ไปกับบอลได้ไม่ค่อยดีอะเลี้ยงบอลอะมัน stat เลี้ยงบอลมัน น้อยมันก็เลยรู้สึกว่า
Goes the whistle for half-time.
มันช้า
Well, I've seen very little to indicate a comeback in this one, Peter.
นะครับผมแต่ถ้ารอยิงอย่างเดียว ผมว่าโอเคเลยว่ะ จะเปิดริมเส้น
They've committed to this game with great desire and heart, and there's no need to back away from that.
โมงก็ก็ ดี จะยิง เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไม่เชิงได้ แบบ บังพลิกตัวแล้วก็ยิงเนี่ยก็ยิง
Manchester United lead by three in a game all about goals.
ได้ ถือว่าดี แต่เสียดาย จังหวะเข้าชาร์จเดบ รอยปาดให้ อย่างสวย
It's so easy on the eye and promises more of the same
ไม่เข้า <laughs> นะครับผม ไม่เข้าโอเค
after the break.
ต่อเกมครึ่งหลังของเกมที่สองกันนะครับผม โอเค เกมครึ่งหลังฮอยลุนเกมแรกยิงไปสามใช่ปะวะสามดิแฮตทริกไปแล้วนะฮะ
And the action is back underway.
แฮตทริกไปแล้ว เกมแรกตึงเกมนี้ค่อนข้างที่จะชิวๆหน่อย ชิวๆหน่อยนะรอยิงอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเยอะจังหวะเชื่อมเกมก็ได้นะ
Bellingham. Bellingham really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
นะแบ็ค แฮมไปถึงเส้นหลังตลอดอย่างนี้ ก็สบายนะครับผม นะจังหวะเปิดเข้า มาอย่างงี้ติดเซฟ
In with a header!
ชื่อเกมมันโหม่งดีมากเลยว่ะเอาจริงนะ
And that is a truly outstanding save.
สังเกตดูคือโหม่งคือแบบได้โหม่งตลอด
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
นะแต่เกมแรกพอได้โหม่ง ไม่โหม่งกลับหลังผมก็ผมก็ไม่ เข้าใจเหมือนกัน นะ แบ็คแฮมฮะ โอ้ยเปิดออกนอกเกิน เรียบร้อยได้โหม่งอืมสบายนะครับผม
No, he didn't quite meet it.
สบาย
To the standard we know they can,
ไปลุ้นนะ ออกข้างไหมได้
but
ไหม
what's key is the number of ballers in the team.
ได้ไหมปั๊มมา มีเพื่อนรออยู่
As long as they don't
แล้วเอ็มบัปเป้โอ้โหเพิ่งเห็นเอ็ม บัปเป้ว่ะ
lose the purpose, if they keep the purpose and the urgency,
นะเป้ถึงเส้นหลังปาดมาไม่ได้ยิงนะฮะ
all will be well.
ไม่ได้ ยิง
Quick to get it clear
คาเชโลโอ้โหหลุดเลยลูกนี้
Sharp little ball here.
หลุดเลย
He's beaten the offside trap.
หลุดเลย ล็อก ล็อกล็อก ได้ยิงปะวะ อีแย่บอลมันไม่ ค่อยติดเท้าเท่าไหร่เอาเลย
The defence proved infallible then,
ยังได้ อยู่เข้า
but that won't be the last they'll see of him.
ในโอ้โหเจ็ดหลอดบวงซะหน่อยก็ยังไม่ได้นะครับผม
They need to play this quicker in transitions like this.
ครึ่งหลังมา โดนบุกยับเลยวะ นะ
Needed that.
มาฮอยลุนฮะ
They really needed it.
แบ็คแฮมรอ อยู่
Yeah, they, they showed a vulnerability until the ball was stifled.
ไป แทงทะลุ ช่องโอ้ยเสียงแหบ
That'll have stirred a little concern.
<coughs> นะ แหมน่าเสียดายน่าเสียดายทดสูตรโอเค
Oh, well played.
เกมที่สอง แฮตทริกว่ะ
Referee looks at his watch and blows his whistle.
นะฮะ แฮตทริก ว่ะเอาจริงๆนะถามว่าเล่นง่าย
They needed to win,
ไหม
and they have won.
ไม่เชิงว่าเล่น ง่ายต้อง
It is a triumph. How would you summarise what we've seen today then, Jim?
ถ้าแบบพวกที่แบบ ชอบเลี้ยง ชอบล็อกชอบจ่ายออกข้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือน
Manchester United can be really happy with this.
ส่วนตัวผมไง ส่วนตัวผมไงแบบ ถ้ากองหน้าได้บอลปุ๊บชอบเปิดออกข้างให้พวก
I saw it as one of these defining games for them, and
ปีก ได้วิ่ง ขึ้นแล้วก็ แบบ
they showed real character to get the job done.
ปาดมายิงอะไรเงี้ย แต่ฮอยลุนเปิดออก ข้างผมว่า
A big statement for anyone who
ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยแม่นเท่า ไหร่นะแต่เรื่องยิงโอ้โหยอมยิงดีมาก
might be up next. So thank you very much, Jim, for joining me.
นะยิง ดีมากได้ไปเจ็ดจุดห้า
That brings us to the end of our coverage.
นะครับผมยิงดีโหม่งดี
So from us both, a very good evening.
นะครับผม เกินคาดเลยลูกโหม่ง นะ อันนี้น่าจะเป็นลูกแรก ลูกแรกดักได้ ดักได้ยิงโอ้โหเท้าซ้ายเข้าเท้าซ้ายพอดี เข้าเท้าซ้ายพอดีนะฮอยลุนโคตรดียิงยิงดีมากเอาจริงนะยิงดีมากโหม่งก็ดียิงก็ดียิงก็ดีนะปังหืมสวยสวยสวยๆเนี่ยจังหวะนี้โคตรเสียดายโอ้โหฮอยลุน แต่เบคแฮมผมงงว่าเข้าได้ยังไงวะน่ะ ลอดขาเข้าไปเลยนะโอ้โหเสียดายมากลูกนี้นะใจอย่างสวยสไลด์ไม่ถึงเบคแฮมยิงปั้งเรียบร้อยเลย ลอดขาด้วยนะนะแล้วก็มีจังหวะฮอยลุนอีกแล้วลูกโมงโมงก็ดีนะครับผมเปิด โคตรแม่นโอ้โหโกไม่ต้องโดดนะผมอย่างนี้ โกไม่ต้องโดดโมงดีมาก นะฮะ แล้วก็โมงอีกแล้วนะครับผม ใช่ไหม เดบรอยอ่ะเอาไม่เข้าเอาเดบรอยเป็นคนยิงอ่ะลูกนี้ นึกว่าฮอยลุนไม่ใช่นี่หว่า เดบรอยอ่ะโอ้โห ตวัดนะโอเค แล้วก็มีจังหวะฮอยลุนอีกลูกนึงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นไม่ใช่ นะไม่ใช่ลูกนี้ ไม่ใช่ลูกนี้ ลูกนี้ปะวะไม่ใช่หมดแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมข้อดีมันมีข้อเสียมันก็มีนะครับผมอย่างที่บอกว่าส่วนตัวเนี่ยชอบแบบให้กองหน้าเปิดออกข้างแต่ฮอยลุนเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ในตรงนี้นะในตรงนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมันช้าๆยังไงไม่รู้นะครับผมเหมือนมันช้าๆแล้วก็ครองบอลได้ ถามว่ากองหน้าโอเคไหมครองบอลแบบนี้ก็โอเค แต่ความเดิมผมมองว่า มันรู้สึกว่ามันอืดๆยังไงไม่รู้ว่ะ เหมือนวิ่งเหมือนวิ่งแบบวิ่งไม่สุดนะครับผมวิ่งไม่สุดยังไงไม่รู้นะแต่เรื่องยิงอ่ะยอมยิงดีมากนะยิงกับโมงคือดีมากนะสำหรับฮอยลุนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.